สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการ ก๊อป ขนาดความกว้างของคอลัมน์นะครับผมโอเคครับเรามาดูกันว่ามันมีวิธีการทำยังไงนะครับผมสมมุตินะครับผมเรามี ตัวเดือนที่จะทำเป็นไตรมาสที่ 1 ที่ 2 นะครับผม มกรากุมภามีนาเนาะ สมมติความกว้างของคอลัมน์เนี่ยเราสามารถปรับปกติเราจะปรับอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เลือก คลิกคลุมตรงคอลัมน์นี้แล้วเราก็กด ที่แป้นพิมพ์ตรงปุ่ม Ctrl นะครับผมเราก็สามารถเลือก เลื่อนเพื่อจะปรับความกว้างของคอลัมน์ได้เลยนะครับผมและไอ้3คอลัมน์นี้มันก็จะเท่ากันนะครับ สมมุติตัวนี้เราจะก๊อปไอ้ตัวที่มัน มีไอ้ตรงคำว่าไตรมาสที่1คั่นอยู่นะครับผม มันไม่สามารถทำได้นะครับผมไอ้คำว่าไอ้ตรงไตรมาสเนี่ยผมจะให้เท่านี้นะครับผมจะให้ คอลัมน์มันกว้างเท่านี้ แล้วจะให้ไอ้ตัวคอลัมน์ของเมษาพฤษภามิถุนากว้างเท่ากับไอ้ของเดือนมกรากุมภามีนาเนาะมันก็ไม่สามารถทำได้นะครับผม โอเคเรามาดูวิธีการที่จะก๊อป ความกว้างของคอลัมน์ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับผมที่อยู่ฝั่งไตรมาสที่1นะครับ เรามาดูกันนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรา ไป วางเมาส์ที่ตรงคอลัมน์ที่เราจะ Copy เนาะ Copy ความกว้างคอลัมน์เนาะ และก็ ให้กดไปที่ให้เราคลิกเลือกนะครับผมคลิกเลือกคอลัมน์สมมติเราจะก๊อปตรง เดือนมีนาเนาะคอลัมน์มีนาเนาะคอลัมน์ C แล้วก็ กดไปที่คีย์บอร์ดเราแล้วก็ Ctrl บวก C ก็ Copy ธรรมดานี่แหละ แล้วก็ให้เรามาเลือกคลุม คอลัมน์ที่ต้องการก๊อปความกว้างเนาะ ผมก็คือจะมาคลุมตรง คอลัมน์ E คอลัมน์ F คอลัมน์ G เนาะของเดือนเมษาพฤษภามิถุนาเนาะ แล้วก็ให้เรากดไปที่ คีย์บอร์ดเรานะครับผม Ctrl Alternate นะครับแล้วก็ V ปึ้ง แล้วมันก็จะเด้ง pop up ตัว Paste Special นี่ขึ้นมานะครับผมให้เราไปเลือกคำว่านี้นะครับผม Column Width ให้เราไปคลิกตรง Column Width นะครับผมคลิกปึ้ง แล้วก็กดโอเคปึ๊บ นี่นะครับผมความกว้างของไอตัวคอลัมน์ <coughs> ฝั่งไตรมาสที่2ก็จะเท่ากับฝั่งไตรมาสที่1เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับอันนี้เป็นวิธีการ ก๊อปความกว้างของคอลัมน์นะครับผมโอเคครับใน Excel เนาะโอเคครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับผมคลิปนี้ผมจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ